ซอยพหลโยธิน หกสิบสี่
หกสิบสี่นะคะก็คือ
เลยสงสัยว่าตรงเนี้ยมีปลาคาร์ฟด้วยเหรอ
ใช่หรือเปล่า
มีเงินอยู่ในกระเป๋าเนี่ยทั้งหมด
เท่าไหร่
สามพัน บาท
โอ้โห พูดว่าสามก็นึกว่าสามหมื่น
ซื้ออะไรได้มาเฉพาะวันนี้ค่ะมีงบ สามพัน บาท
สามพันซื้อปลาฟาร์มเราได้ครับ
อุ้ย
แต่ว่า
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับลุงใหญ่แอบรีวิ
แอบรีวิว
ว
อี พี แรกนะคะ อี พี แรก
เจอกัน
เจอกัน เจอกันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เจอกันแล้ว
เจอกันแล้ว
อะไร เอามาทำไมดีกว่าตรงเนี้ย
เอาเป็นว่า เออ เอาเป็นว่ามาทำไม ยังงงตัวเองอยู
ยืนยืนตากแดด่ทำไมก่อน
งงอ่ะ อันนี้คือที่ไหน
ที่นี่ที่ไหนเออ <laughs> ถามคำถามเดียวกันที่นี่คือที่ไหนก่อน
พอดีว่าคุณตอยเนี่ยมีโครงการโครงการว่าจะทำบ่อปลา
อ่ะ
อืมแล้วอยากจะหาแบบ
บ่อปลานี่คือปลาดุกปลานิลปลาไม่ใช่
ไม่ใช่ปลาคาร์ฟค่ะ
ปลาคาร์ฟ
ไม่ใช่ปลาขานะคะปลาคาร์ฟ
ไม่ใช่ค่ะ โอเค
ทีนี้เนี่ย มันมันมันงงๆว่าที่นี่ที่ไหนไง
คือจะจะบอกว่าเราอะขับรถผ่านใช่ไหม แล้วเราก็เอ๊ะ
ใช่
เห็นแบบเหมือนเป็นบ่อปลาแล้วทีเราก็เออ
เออ แล้วก็มีป้าย
ลองลองไหม
มีป้าย มีป้าย
มีปลายแล้วหนึ่ง
ป้ายแล้วหนึ่ง
ป้ายปลาคาร์ฟ
มีป้ายปลาคาร์ฟเลยสงสัยอะค่ะน้องเมย์
ใช่ ที่ตรงนี้คือที่ไหนก่อนคะ
สงสัยอ๋อซอยพหลโยธินหกสิบสี่
ซอยอะไรนะ หกสิบสี่นะคะ
เลยสงสัยว่าตรงเนี้ย
ใช่หรือเปล่า
มีปลาคาร์ฟด้วยเหรอ
ใช่ เราก็เลยแวะลงมาดูกันนะคะ
เออ
แล้วก็คือตอนนี้คือคุณตอยก็คือมี
ใช่
plan ที่จะทำบ่อปลาใช่ไหม
ถูกต้อง
แล้วก็อยากได้น้องกลับบ้าน
ใช่
จะกลับตอนนี้เลยไหม
เอากลับตอนนี้เลย
เอากลับตอนนี้เลย
เนี่ย มีเงินอยู่ในกระเป๋าเนี่ยทั้งหมด
เท่าไหร่
สามพัน บาท
โอ้โห พูดว่าสามก็นึกว่าสามหมื่น
ซื้ออะไรได้ไหมอะ
สามพัน
สามพัน
บาทมีเหลือกินข้าวไหมคะ
ว่าจะขากลับนี่ก็แอบไปคาเฟ่อีกนะเนี่ย
ถ้าเหลือเอางี้ดีกว่า
โอเค
ถ้าเหลือเราไปถามเจ้าของเขาดีกว่าว่ามีไหม
ถูกต้อง
ปลาในงบ สามพันบาท
แล้วเอาเอาอย่างนี้ก่อน ตรงเนี้ยใช่ปลาคาร์ฟหรือเปล่าใช่ฟาร์มปลาคาร์ฟหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าด้วยใช่ค่ะ
ต้องต้องเช็คก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกัน
โอ้ย
คุณตอยนี่นี่โอ้โหมันต้องเป็นฟาร์มปลาแล้วแหละ
หูย
ใหญ่ซะขนาดเนี้ย
ใช่ไหมอุ้ยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอะ
ใช่ อันนั้นอันนั้นเหมือนเหมือนปลาแรดอยู่นะ
อุ้ย
ว่าไป
ปลาแรดหรือปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกได้
เอ๊ะแต่เราจะมาซื้อ
เราหา
แต่เราจะมาซื้อปลาคาร์ฟนะ
หาดีกว่า ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ อันนี้ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ทราบว่าเป็นบ่อปลาคาร์ฟหรือเปล่าคะ
อ๋อ อันนี้เราเราเป็นฟาร์มปลาคาร์ฟครับ เราเป็นฟาร์มปลาคาร์ฟเป็นปลานำเข้า
เฮ้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะจากญี่ปุ่นครับ
อุ้ยถึงว่าปลาสวยมากเลยนะคะ
อย่าบอกนะคะว่าซอยพหลโยธิน
ใช่
หกสิบสี่
ครับ
มีฟาร์มปลาคาร์ฟด้วย
อ่ามีจริงครับ มีจริงฮะ
โอ้
เรานำเข้ามาเยอะแยะครับ แล้วเราไม่ได้มีอ่าบ่ออยู่แค่นี้นะฮะ ข้างในเรายังมีอีกเพียบเลยครับ
โอ้ย Amazing มาก
อ๋อมีด้านในด้วย
มีด้านในด้วย อยากไปดูจังเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวเรายังไม่ทราบเลยนะว่าชื่อฟาร์มเขาเนี่ยชื่ออะไรใช่
ชื่ออะไร ใช่
อ่าฟาร์มเราชื่อ Easy Koi Center นะครับ
Easy Koi
จำหน่ายปลาคาร์ฟนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากญี่ปุ่นนะครับ
อ่านดีๆนะ
มีปลาทุก
Easy Koi
Easy Koi
Easy Koi นะครับครับอ่ามีเขาเรียกว่าปลาเนี่ยอ่ามีทุกสายพันธุ์นะครับ ทุกเกรด
อืม
อ่าทุกราคานะครับ ถามหาได้
อุ๊ยสำหรับมือใหม่เหรอคะ คือไม่รู้อะไรมาเลยอะค่ะคือมีโปรเจกต์ว่าอยากจะทำบ่อปลาคาร์ฟที่บ้าน
ใช่
ครับ อ่า
แล้วมีงบแค่ เท่าไหร่
บอกเขาไปค่ะ เราอย่าอายค่ะ บอกเขาไปค่ะ
ไม่เฉพาะวันนี้ค่ะมีงบ สามพัน บาท
สามพันซื้อปลาฟาร์มเราได้ครับ
อุ้ย
แต่ว่ามือใหม่ไม่ต้องกลัวครับมือใหม่เนี่ยเราเราต้องบอกว่าต้องบอกว่าฟาร์มเราเนี่ยมือใหม่ค่อนข้างเยอะ
ดีใจดีใจ
ค่ะ
สังเกตไหมแต่ว่าเราเห็นปลาบ่อเนี้ยเป็นไงได้แรงบันดาลใจไหมครับ
อุ้ยอยากได้ทุกตัว
อ่า
อยากได้
เลยอ่ะ
ฮะอ่าไม่ต้องไม่
อยากกลับบ้านหมดเลยอ่ะ
เอาไหม
ไม่ต้องกลัวนะครับว่าว่าเป็นมือใหม่เนี่ยเอ่อจะเลี้ยงไม่ได้ปลาคาร์ฟมันไม่ได้เลี้ยงยากขนาดนั้นนะครับแต่ว่า
ใช่ แอบแอบกังวล
อาจจะ อ่าแต่ไม่เป็นไรฮะเราเข้ามาเนี่ยเรามีน้องๆที่ฟาร์มเนี่ยดูแลอยู่
อืม ดีจังเลย
มาปรึกษาเราได้ตลอดเปิดทุกวันครับแล้วก็
อ๋อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยไหมคะ
เอ่อ เอ่อไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นฮะเปิด
<chuckles>
ขอนอนบ้าง
เปิดเอ่อเก้าโมงถึงหกโมงเย็นครับ
โอเค
ครับ
เกิดเรามีอยากมีบ่อปลาเล็กๆอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ อยากขอคำแนะนำด้วยอะค่ะ ว่าจะต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อของเราเนี่ยเอ่อเราให้คำปรึกษาได้หมดนะครับบางทีอาจจะต้องเข้ามาที่ฟาร์มแล้วก็เอ่ออาจจะอาจจะนิดนึงก็คืออาจจะถ่ายรูปมาให้ดูหน่อย
อ๋อ
เราเราเราสามารถแนะนำได้ว่าเอ่อพื้นที่แค่นี้แค่นั้นเนี่ยควรจะใช้บ่อระบบแบบไหนนะครับแล้วก็รวมถึงว่าอ่าอาจจะเอาเรื่องงบประมาณมาปรึกษาด้วยว่าถ้าบ่อลักษณะนี้เอ่อใช้งบประมาณเท่านี้เท่านั้นเท่านี้ครับก็คือว่าสบายใจได้คือถ้าเกิดมาหาเราที่ฟาร์มครับ
อื ม เราแค่บอกงบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ว่าเรามีงบเท่าไหร่
ครับมันจะมีงบงบทำบ่อกับงบซื้อปลาครับแล้วก็นิดนึงว่าเออโอเคอาจจะต้องอ่าคือเข้ามาเนี่ยบางทีอ่ะเราจะเราจะเติมให้ในส่วนของความรู้อาจจะเป็น
เรา อือฮะ อืม
basic ในการเลี้ยงว่าโอเคอ่าส่วนใหญ่ก็ไม่ยากฮะหลักๆก็คือการจัดการน้ำนะครับแล้วก็อ่าการเลือกสายพันธุ์ปลาแล้วก็เรื่องอาหารอ่าประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม
ก็คือสามารถแนะนำได้ครบวงจรกันเลยตั้งแต่บ่อตั้งแต่พันธุ์ปลาตั้งแต่อาหารการดูแลน้องก็คือครบหมดเลย
ใช่ครับ
ครบหมด
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ดีจังอยากรู้ว่าค่ะว่าในงบ สามพัน บาทเนี่ย เราจะได้ไปในลักษณะไหนอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อาหารไม่มีไม่มีปัญหาไม่
งบน้อย
เอ่อ <laughs> ไม่ไม่เป็นไรฮะอ่าเราเรามีครับอ่าปลาสำหรับมือใหม่ฮะ
นี่อยากได้แบบนี้อ่ะ <chuckles> โอเค
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวตามไปดูแล้วกัน
ได้
ได้
นะครับ
ค่ะ
ไปดูกันเลย
ตามกันค่ะ ว้าว อันนี้คืองบ สามพัน ที่ให้ไว้เหรอคะ
เอ่อ
ใช่หรือเปล่าเอ่ย
ได้ได้ได้ตัวเดียวนะครับ <laughs> ให้ให้เลือกได้ตัวเดียวนะครับเอ่อไม่ใช่ทั้งกะละมังนะครับแต่ว่าอันนี้ก็สุดยอดแล้วครับแนะนำนิดนึงอันนี้น้องแตงกวานะครับเป็นนักวิชาการประจำฟาร์มนะครับก็น้องน้องขายปลาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าอย่างที่บอกคุณตอยไปตั้งแต่ตอนแรกว่า
นึกว่าได้หมด ค่ะ
เอ่อมาที่เนี่ยอยากให้เข้ามาคุยกันแตงกวาแนะนำได้ทุกอย่างครับ
ใช่ ขอความรู้ค่ะ
อ่าก็คือว่าเรื่องบ่อเรื่องขนาดเรื่องอ่านอกจากนี้เรายังรับไปตรวจสุขภาพปลาด้วยนะครับอ่าตามบ้าน
อืมดีจังเลย
ปลาแบบใครปลาป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยแตงกวาไปดูให้หมดทั้งเรื่องคุณภาพน้ำแล้วก็ดูว่าปลาเนี่ยมันป่วยเพราะอะไรเนาะก็เดี๋ยวแตงกวาช่วย
ค่ะ ยังไงช่วยเลือกหน่อยค่ะ
เขาเรียกอะไรช่วยช่วยเลือกให้หน่อยว่ามัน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 มีอะไรแตงกวาเลือกเลือกไงดีพี่เขามีงบสามพัน
ว่าจะได้ตัวไหน
โอเคค่ะ อันนี้ที่คัดเลือกมาจะเป็นของซาไกฟิชฟาร์ม
ค่ะ
เป็นฟาร์มชั้นนำอันดับต้นๆเลยนะคะ ที่ทำสายหลักได้ดี ซึ่งสายหลักอะค่ะ ก็คือโคฮากุ โชวาซันเก้ อย่างชุดเนี้ยที่เราคัดเลือกมาจะเป็นโคฮากุ
ค่ะ
ยิ่งถ้าเปิดบ่อใหม่แนะนำเลยควรมีโคฮากุ
อ๋อโคฮากุนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าการคัดเลือกโคฮากุนะคะ หลักๆเลยเราต้องดูเรื่องหุ่น หุ่น smooth ไหม ตัวไหนมีเอวหรือเปล่า แล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ
อืม
pattern pattern ของปลา มันจะมีทั้งแบบสามตอน สี่ตอน แบบนี้ แล้วก็
สามตอนสี่ตอนนี่คือยังไงคะดูจากอะไรอะคะ
ก็คือตอนแดงที่หนึ่ง ตอนแดงที่สอง ตอนแดงที่สามค่ะ
อ๋อ
อย่างตัวนี้ก็คือหนึ่ง สองสามสี่ใช่ค่ะ
สองสามสี่
แล้วก็มีอย่างหนึ่งอินาซึมะ ก็คือลายสายฟ้า ลายเลื้อย ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าชอบประมาณไหนมากกว่า
อืม ค่ะแล้วอย่างเนี้ยค่ะปลาที่มันนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเนี่ยแล้วเอามานำมาเลี้ยงที่ในเมืองไทยนะคะจะเลี้ยงยากืไหมคะ
เลี้ยงไทย ห ม ก็ต้องบอกว่าก่อนที่ปลาจะเข้ามันมีการกักโรคหลายขั้นตอนมากๆอันนี้ก็ช่วย save ได้ระดับหนึ่ง
อ๋อ
แล้วยิ่งถ้าอยู่หน้าฟาร์มอยู่สักพักหนึ่งเดือนถึงสองเดือนขึ้นแล้วภูมิคุ้มกันเขาก็เริ่มเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะอยู่ที่การเลี้ยงดูว่าคุณภาพน้ำเหมาะสมหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อุ๊ยงั้นพี่เลือกตัวนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็
ได้นะคะ
สวยเลยค่ะสามตอนนะวางตอนมาชัดเจ้น
สวยเลยใช่ไหมคะตัวนี้โอ แล้วตัวใหญ่สุดด้วย
ใช่ค่ะ
ดูดูเขาแบบอ้วนๆน่ารัก <chuckles>
ใช่ค่ะหวังเลย หวังได้ไซส์ใหญ่ๆค่ะ
ค่ะหลังจากที่เรามาช็อปน้องปลานะคะเราวันนี้เรามีงบ สามพัน แต่เราช็อปไปแค่
ใช่ สองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นเงินเหลือค่ะเหลืออีกห้าร้อยบาทเราจะทำอะไรกันดีอะคะ
เอามาทำอะไรดีอะคะ
เออแนะนำ
เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเมย์จะสั่งสเต็กเจ้าดัง อ่ะ เป็นไง มาให้เจ้าของฟาร์มลองชิมดีกว่า
เจ้าไหนอะ เจ้าดังชื่ออะไรคะ
ใช่ เดี๋ยวอุบไว้ เดี๋ยวพอมาแล้วก็จะรู้แน่นอนว่าเป็นเจ้าไหนนะคะ
อยากรู้แล้วแหละ
เดี๋ยวจัดการให้อร่อยแน่นอน คุ้มสุดๆถูกต้องค่ะ
เลี้ยงเจ้าของฟาร์มด้วยเหรอครับ โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
เรา เราตังค์เหลือเยอะ เป็น
ห้าร้อย
โอ้
คนรวย
ห้าร้อยนี่ใช้ได้แบบว่า
ฮะ จริงๆอะเมื่อกี้ที่คิดว่าจะสั่งอะเมนูที่คิดในหัวยังไม่ถึงห้าร้อยบาทเลยนะคะ
โอ้โห
เหลือค่ารถเมล์กลับบ้านด้วย
ชักอยากรู้ซะแล้วสิ
โอ้โห
มาแล้วนะคะ สเต็กเจ้าดังที่บอกไว้ตอนต้นนะคะ ว่าแบบว่าจะชวนเจ้าของฟาร์มนะ เรารับทานนะคะ สเต็กเจ้าดังของเรานะคะ เจ้าของฟาร์มหิวแล้วใช่ไหมคะ
หิวครับหิวมากครับ
มา เราลองดูกันเลยดีกว่านะคะ
มีอะไรกันบ้างเนี่ย
วันนี้เมย์สั่งมาให้นะคะ ก็คือแบบว่า
ครับ
ว่ามีอะไรบ้าง
จะบอกว่าสาม สามอย่างเนี้ย ราคา สองร้อยสามสิบบาทเท่านั้น
โอ้
อืมยังเหลือนะคะตังค์ยังเหลือ
ยังเหลือนะจ๊ะ
เหลือตังเหลือตังเหลือ
ตังค์ยังเหลือ
ใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เมย์สั่งอะไรมาให้เจ้าของฟาร์มลองชิมบ้าง
เอาไปช็อปอะไรดี มีอะไรบ้าง แต่แท้ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณนัทนะคะที่ช่วยเลือกปลาให้เรานะคะ
ครับ ขอบคุณที่มาอุดหนุนเหมือนกัน
แล้วก็ <laughs> ยินดีค่ะ
ครับขอขายของหน่อยนะครับ <laughs> นิดนึงก็คือว่าโอเคฟาร์มนะครับ Easy Koi Center นะครับอยู่ พหลโยธินหกสิบสี่นะครับมาง่ายครับใกล้ๆใกล้ๆเซียร์รังสิตใกล้สนามกีฬาทูแปดเตมีนะครับแล้วก็นอกจากนี้เราก็มีช่อง YouTube ของเราเหมือนกันนะครับถ้าเกิดสมมตินักเลี้ยงที่สนใจเนี่ยจะมือใหม่มือเก่าอะไรยังไงติดตามได้นะที่ช่อง YouTube Easy Koi Center นะครับพิมพ์ Easy Koi Center ได้เลยนะครับถ้าหากอยากจะมาที่ฟาร์มนะฮะ search ใน Google Map ว่า Easy Koi Center ภาษาไทยก็เจอนะครับ
อ้าววันนี้นะคะ รายการลุงใหญ่แอบรีวิว อี พี แรกนะคะ เราก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยเมย์กับคุณตอยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ขออนุญาตนะคะ ฝากร้านสเต็กนะคะ เจ้าดังในทุกๆย่านเลยเพราะว่าเรามีหลายสาขาใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ร้านสเต็กลุงใหญ่ฝากไว้ด้วยนิดนึงละกันนะคะ อี พี หน้าเจอกันที่ไหนฝากติดตามด้วยละกัน วันนี้เมย์กับคุณตอยแล้วก็คุณนัทลาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวขอไปทานข้าวอร่อยๆก่อนบ๊ายบาย